สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2567 ค่ะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นกว่า 2% ในวันศุกร์ หลังจากที่ภาพรวมตลาดคาดว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนนี้ แต่ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ย อย่างไรก็ดี ยังคงต้องติดตามถ้อยแถลงของนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดที่จะกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมประจำปีเฟดที่เมืองแจ็กสันโฮล รัฐไวโอมิงในวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนยังคงดำเนินต่อเนื่อง ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐโดยทั่วไปยังคงแข็งแกร่งและภาคค้าปลีกยังขยายตัวได้ดี ส่วนด้านดัชนีดอลลาร์ยังคงอยู่ในแนวโน้มทิศทางอ่อนค่า โดยในวันศุกร์เปิดที่ระดับ 103.04 จุด และปิดที่ระดับ 102.40 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 102.38 จุด ขณะที่ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังหลุดระดับ 35 บาทต่อดอลลาร์ลงมา โดยเช้านี้อยู่ที่ 34 บาท 54 สตางค์ต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำไทยไม่สามารถปรับตัวขึ้นได้มากนัก โดยยังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวันศุกร์ซื้อเข้า 7.19 ตัน ปัจจุบันถือครองที่ 854.97 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงปรับตัวสูงขึ้นและทำ all time high ใหม่ที่ระดับ 2,510 เหรียญ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ 2,470 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 2,510 เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 2,470 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,460 เหรียญ ส่วนแนวต้านต้านที่ 1 2,510 เหรียญ ต้านที่ 2 2,520 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ